เป็นพี่สาวของแม่ FC นะคะแม่ๆท่านไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย ท่านอยู่ต่างประเทศ ท่านก็ได้ให้คนทางบ้านดูแลน้องช้างของเราดูแลควานนะคะแม่ๆโอ้ยแย่งกันแล้วเหลือบีสุดท้ายโอ้ยคำหมื่นเสียสละให้น้องนะคะแม่ๆโอ้ยบัวตองได้บีสุดท้ายนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ต่อไปนี้ปราศจากโรคภัยนะคะแม่ๆเคาะบ้านให้ด้วย หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยต่อไปนี้ขอให้รวยๆเฮงๆตลอดปีตลอดไปนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้สองสาวอ้วนของเราก็ได้มาถึงบ้านแม่ FC ท่านใจดีท่านได้ซื้อกล้วยรอสองสาวของเรานะคะแม่ มอบทั้งคะแนนทั้งอาหารให้กับน้องช้างของเรานะคะ ต้องขอขอบคุณท่านมากๆเลย ขนาดท่านไม่ได้อยู่บ้าน ท่านก็ได้ให้พี่สาวของท่านดูแลน้องช้างของเรานะคะ เจ๊อ้วนของเรากล้วยมีแต่หวีใหญ่ ๆ เลยนะคะแม่ๆดูนะคะ นี่นะคะสองสาวของเราอิ่มเลยนะคะแม่ๆวันนี้นะคะ กล้วยมีแต่หวีใหญ่ๆนะเลยนะคะแม่ๆโอ้ เรามาหาท่านท่านใจดีมากๆเลย อยากให้เราแวะมาที่บ้านนะคะ เราไม่มีอะไรให้ท่านเลยนะคะแม่ๆ แต่สำหรับท่านนะคะ มีทั้งอาหารช้าง มีทั้งคะแนนทิปนะคะแม่ๆมีทั้งขนมควาน มีทั้งเครื่องดื่มของควานนะคะ โอ้ กล้วยหวีใหญ่สวยมากๆเลยนะคะแม่ๆสองสาวของเราอิ่มเลยนะคะ วันนี้ นี่นะคะเป็นบ้านของท่านนะคะ ท่านอยากให้มาบ้านนะคะ บ้านน่าอยู่มากๆเลย โอ้บัวตองหลับตากินผิบๆเลยกล้วยหวีใหญ่นะคะนี่แม่ เยอะนะคะกล้วยนะคะ มีแต่หวีใหญ่ๆหวีอ้วนๆเลย โอ้ยแย่งกันแล้วเหลือบีสุดท้ายโอ้ยคำหมื่นเสียสละให้น้องนะคะแม่ๆโอ้ยบัวตองได้บีสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ เราก็เกรงใจนะคะ เรามาเราไม่มีอะไรของฝากให้ท่านเลย ก็บัวตองกลัวคำหมื่นแย่ง หันหนีแล้ว เป็นพี่สาวของแม่ FC นะคะแม่ท่านไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยท่านอยู่ต่างประเทศท่านก็ได้ให้คนทางบ้านดูแลน้องช้างของเราดูแลควานนะคะแม่เป็นธุระแทนนะคะ นี่นะคะเป็นเครื่องดื่มของควานนะคะแม่โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่ทั้งอาหารช้างอาหารควานนะคะแม่ดูนะคะ อิ่มทั้งควานอิ่มทั้งช้างนะคะแม่ดูที่ท่านที่มอบให้นะคะ นี่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะที่ท่านเมตตานะคะแม่ รักเอ็นดูเราทั้งในจอและนอกจอนะคะ นี่นะคะ โอ้บัวตอง เราท่านจะขออยากลอดท้องช้างอยากลอดท้องคำหมื่นนะคะ แล้วก็ อยากลอดด้วยเป่าน้ำมนต์บ้านรดน้ำมนต์บ้าน สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาโชคท่านเป็นร้านค้านะคะแม่ให้ค้าขายร่ำรวยเงินทองรวยๆเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปนะคะวันนี้คำหมื่นก็ได้เป็นตัวแทนของแม่ FC นะคะได้มา ทำ รดน้ำมนต์บ้านให้กับแม่ๆนะคะแม่ๆนี่นะคะบ้านท่านหลังใหญ่มากๆเลยนะคะ ขนาดท่านไม่อยู่ท่านก็ได้ส่งตัวแทนเป็นพี่สาวนะคะ นี่นะคะทำพิธีแทนนะคะ สมใจท่านแล้วนะคะที่แม่ๆ อยากให้คำหมื่นมาถึงหน้าบ้านนะคะวันนี้ ก็ได้มาถึงบ้านแล้ว เจ๊อ้วนของเราได้กินกล้วยแล้วนะคะแม่ๆยืนนิ่งมากๆนะคะรู้งานนะคะแม่ๆ อันนี้ก็เป็นพี่สาวของท่านนะคะแม่ๆอยากกอดคำหมื่นอะกอดเลยค่ะ คำหมื่นของเราก็ใจดีนะคะแม่ๆโอ้ย ท่านเห็นคำหมื่นแล้วบอกว่าอุ้ยอยากหยิกอยากกอดนะคะแม่ๆทุกคนดีใจนะคะที่ได้เห็นคำหมื่นนะคะเราเองก็ดีใจนะคะที่ได้มาถึงวันนี้ได้มาเจอบ้านแม่ FC ได้ให้คำหมื่นมารดน้ำมนต์ถึงที่เลยนะคะแม่ นี่นะคะเราก่อนที่เราจะรอดนะคะเราก็ต้องทำพิธี ขอโชคขอหมานนะคะขอลอดท้องช้างคำหมื่นให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยนะคะ ร่ำรวยเงินทอง นี่นะคะ ขอนะคะให้แม่ทำพิธีขอ นี่นะคะ เดินตามเลยค่ะ สามรอบนะคะคำหมื่นก็ได้รับขันดอกไม้นะคะ แทน ให้อธิษฐานให้สำเร็จนะคะแม่แม่ นี่นะคะโอ้เจ๊อ้วนของเรายืนนิ่งมากๆเลยนะคะแม่แม่ รู้นะคะว่าเขาทำอะไรนะคะ วันนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะทำคำหมื่นจะได้รดน้ำมนต์บ้านให้แล้วนะคะแม่แม่ นี่นะ ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยนะคะแม่แม่ <laughs> คนก็อยากได้น้ำมนต์จากคำหมื่นนะคะแม่แม่โอ้ย นี่นะคะ โอ้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ต่อไปนี้ปราศจากโรคภัยนะคะแม่แม่เคาะบ้านให้ด้วย หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยต่อไปนี้ขอให้รวยๆเฮงๆตลอดปีตลอดไปนะคะแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ นี่ <laughs> นี่นะคะ ท่านก็อยู่ต่างประเทศท่านดูผ่านจอนะคะแม่แม่ท่านก็ได้ดูคำหมื่นทำทุกอย่างเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะไปอีกหลังหนึ่งนะคะแม่แม่ นี่นะคะ ท่านอยากรดน้ำมนต์เหมือนกันนะคะ โอ้ นี่ค่ะ นี่นะคะ คำหมื่นเนาะ นี่นะคะ ขอให้แม่ๆทุกๆท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยนะคะ วันนี้คำหมื่นได้รดน้ำมนต์บ้านให้ตัวแทนแม่ๆ FC แล้วนะคะ มาค้ำมาคูณให้แล้วนะคะ
ครับหายเลยครับ ค่ะขอบคุณครับผม
บ๊ายบาย
ครับหายเลยครับ สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ มาเลยครับยื่นนี่สิ เอาเลยครับผมมาเลยครับเพิ่นบ่จับมือหรอก ครับเพิ่นบ่จับมือคนครับจับแต่เขาครับ มาเลยครับ จ้า ครับผมขอบคุณครับผม ครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ที่บ้าน วังจานนะครับ บ้านวังจานตำบลนาคา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะครับ บ้านของ พี่ FC นะครับ บ้านพี่คาที่นะครับ ก็ได้แวะมานะครับ ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะครับ
รดน้ำมนต์บ้านนะคะ ลอดก่อนนะคะ เราจะทำ เปิดขาหน่อยค่ะเมินนี่นะคะ เราจะลอดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำพิธีรดน้ำมนต์บ้าน เราจะลอดท้องคำหมื่นก่อนนะคะ3 รอบนะคะ นี่นะคะ ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัย สิ่งไหนไม่ดีปัดเป่าออกไปนะคะ การลอดท้องช้างหมดเคราะห์หมดโศกนะคะแม่ๆนี่นะคะ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง3 รอบแล้วนะคะ ลอดท้องช้างคำหมื่น3 รอบแล้วแล้วก็เราจะรดน้ำมนต์บ้านให้นะคะ วันนี้คำหมื่นหมานนะคะแม่แม่วันนี้คำหมื่นได้รดน้ำมนต์บ้านนะคะแม่แม่มาบ้านแม่แม่ FC ก็หมานเลย วันนี้ได้กินทั้งกล้วยนะคะ ได้ทั้งคะแนน โอ้ นี่นะคะ รดน้ำมนต์เสร็จก็เคาะเสาบ้านให้ด้วยนะคะ ขอให้โชคขอให้หมานนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ โอ้ นี่นะคะสมหน้าท่านผู้ เอ็นดูคำหมื่นนะคะ ท่านบอกว่าคำหมื่นน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เออ นี่นะคะ ท่านดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้เห็นคำหมื่นตัวจริงนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆเลยที่เมตตา
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมวันนี้การทำงานของเรา นะครับ ผม ก็ จบลงก็ได้พักแล้วนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ผม คุณแม่คาที่นะครับ ที่ ถึงท่านจะไม่ได้อยู่แต่ท่านก็ นะครับ เอ็นดูคำหมื่นแล้วก็บัวตองนะครับ ให้คะแนน นะครับ รางวัลน้องช้างนะครับ เชือกละ1,000คะแนนแล้วก็ให้ค่ากับข้าวอีก1,000คะแนนทั้งเครื่องดื่ม แล้วก็ต่างๆเลยนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมขอบคุณจากใจเลยแล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่รักและก็เอ็นดูคำหมื่นและครอบครัวคำหมื่นมาโดยตลอดนะครับ ผม ก็ขอบคุณมากๆขอให้ท่านมีต้องมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆยิ่งขึ้นไปนะครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองแต่เจ็บแต่จนตลอดปีตลอดไปด้วยเถิดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะไปพักแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมตอนนี้คำหมื่นเดินไปนู่นนะครับ ผมดูนะครับ ผมคำหมื่นเดินไปแล้วนะครับ ผมเพื่อจะไปพักนะครับ คำหมื่นเดินไปไกลเลยนะครับ ไปพักแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ